เห็ดฟางในตะกร้านะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นฟางก่อนนะคะ ปึ๊บ ชั้นที่สองก็จะเป็นฟางนะคะ แล้วก็ชั้นแล้วก็ใส่โรย ขี้วัวลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราใส่เชื้อเห็ดฟางนะคะโรยรอบๆรอบๆ
เนอะข้างๆเนาะ
จ้าข้างๆค่ะ ข้างๆ ให้ได้ ข้างๆนะคะ ข้างๆค่ะ ข้างๆ ค่ะ ต่อไปเอาฟางลงค่ะ
เออเรื่องนะฮะ มันเหี่ย
เนี่ยเก็บ
ต่อไปเอาฟางลงค่ะ ฟางลงอีกค่ะ ฟางลง ไปค่ะ ลงแล้วก็อัดลงไป นิดนึง ขี้วัวใส่ค่ะ ขี้วัวใส่ ต้องใช้มูลวัว ใช้ขี้วัวนะคะขี้วัวก่อนค่ะ โรยรอบๆ รอบ รอบๆรอบๆไม่ต้องใส่เยอะ
ค่อยๆเฮ็ดแต่กินง่าย
ค่อยๆค่อยๆค่ะ ใส่เสื้อเห็ดค่ะ เชื้อเห็ด
บนหลังบ่
นิดนึงนะคะใส่น้ำนิดนึง โอเค
ใส่ตัวนี้ก่อน
ใส่เชื้อเห็ดค่ะ เชื้อ รอบๆค่ะรอบๆตะกร้านะคะ รอบๆตะกร้านะคะ ใส่ไปเลยค่ะไม่ต้องแพงนะคะอย่างน้อยๆหนึ่งก้อนก็จะใช้อยู่ประมาณ2ตะกร้านะคะ ตะกร้านะคะ โอเคสวยแล้วค่ะชั้นที่สอง ต่อไปรดน้ำก่อนนะคะ นิดนึง ไม่ชุ่มมากนะคะต่อไปชั้นที่สามค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ ท้าย ใส่เลยค่ะ ไม่ต้องอัดมากนะคะ ใส่อีกค่ะใส่อีก
ชุ่มแห้งเลย
ใส่อีกค่ะ เอาอีกเอาอีกค่ะ ใส่ขี้วัวลงไปค่ะ วัวชั้นสุดท้ายนะคะ จ้ะวัว
นี่ ลืม
ข้างๆนะคะ
ค่อยๆกินง่าย ถึงว่าก็บ่ไปกวดแล้วบ่เป็นบ่นั้นมัน
มันจังสิแหละ
โรย เชื้อเห็ดนะคะ โรยเชื้อเห็ด ด้วย
ไปเนาะมาเนาะ
มาแล้วบ่ อ่ะโรยเชื้อเห็ดชั้นที่3นะคะ เอาถุงดำทีนี้ถุงดำนะคะถุงดำมา
เอามาลูกละ
ถุงดำมาค่ะ ค่ะพอแล้วค่ะ โทษนะคะแป๊บนึง น้ำนิดนึงนะคะ โอเค ใส่ฟางนิดนึงค่ะใส่ฟางบางๆสุดท้ายนะคะบางๆนิดเดียวนิดเดียว ค่ะบางๆสุดท้ายค่ะ เนี่ย บางๆใส่เชื้อให้เต็มเลยค่ะ เต็ม สุดท้ายนี่ใส่ให้เต็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ถุงดำนะคะใส่ถุงดำค่ะ พอแล้วพอแล้วค่ะ โอ้สุดท้าย อ่ะใส่ให้เต็มเลยค่ะ
ฝุ่นบ่ได้ใส่เลยเนาะ
ไม่ต้องแล้วค่ะพอแล้วอ่ะใส่ให้เต็มพอแล้วสุดท้ายค่ะโอเคค่ะ
บ่ต้องใส่
ทีนี้เราถุงดำนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะอันนี้เต็มแล้วค่ะหนึ่งตะกร้ายกขึ้นหน่อยค่ะยกตะกร้าขึ้นหน่อยโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อย โอเค นี่หนึ่งตะกร้าแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาใส่ถุงดำค่ะใส่ถุงดำไปเลยค่ะ ยกใส่เลยค่ะ
ยกใส่เลยเนาะ
ยกใส่ถุงดำนะคะ แล้วก็ไล่อากาศ แล้วก็มัดค่ะ ไล่อากาศออกไล่อากาศออกแล้วก็มัดนะคะ มัดไล่อากาศออกก่อนค่ะ ไล่อากาศก่อนนะคะ มัดไว้นะคะ3 คืนนะคะแล้วค่อยมาเปิดดูอีกทีหนึ่งนะคะว่ามีเชื้อเดินหรือเปล่านะคะ มัดเลยค่ะเอาเชือกฟางมัดก็ได้นะคะ มัดเลยก็ได้ค่ะมัดเลยก็ได้ค่ะมัดเลยก็ได้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็ไปวางไว้ในที่ร่มนะคะอย่าให้ตากแดดนะคะเดี๋ยวเราจะโชว์ตรงนี้ก่อนค่ะ โชว์ตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่ง่ายๆนะคะขั้นตอนของทำเห็ดฟางในตะกร้าค่ะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอ3 วันเรามาเปิดดูอีกทีนึงค่ะสวัสดีค่ะ